สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ คลิปวิดีโอนี้ขอเสนอ Strongest ถังซัมจั๋ง การปราบปีศาจข้าไม่ได้ทำเพื่อสิ่งใด ข้าเองก็คิดไม่ถึงเช่นกัน ว่าสาเหตุที่ทำให้ข้ามายังโลกแห่งนี้ มันช่างน่าขันสิ้นดี เทพทั้งสวรรค์ล้วนแต่เป็นมารอย่างนั้นเหรอ <laughs> และข้าก็คิดไม่ถึงเช่นกัน ว่าตัวข้านั้น พวกเจ้าจงจำเอาไว้ที่ข้าตายวันนี้ข้าไม่ได้ทำเพื่อโลกใบนี้ และก็ไม่ได้ทำเพื่อใครทั้งนั้นข้าตายเพราะข้าเบื่อโลกใบนี้ต่างหากเล่าโลกบ้าๆที่แสนน่าเบื่อท่านอาจารย์ข้าจะกลับไปใช้ชีวิตที่โลกของตัวเองทุกคนเอาไว้เจอกันภพหน้ากำจัดปีศาจ up skill และฝึกลูกศิษย์เป็นเรื่องราวที่ข้าทำหลังจากมาเยือนโลกแห่งนี้เจ้าเลงบ้าดูแลน้องๆให้ดีด้วยอย่าให้การตายของข้าต้องสูญเปล่า ไม่คิดเลยว่าตัวข้าจะมีวันนี้วันที่ข้ายอมตายเพื่อคนอื่น หนึ่งปีที่แล้วผมคือพระถังซัมจั๋งไอ้โง่ที่โดนระบบลักพาตัวมาจากศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และตอนนี้ผมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าควรจะรับมือยังไงดีก็ไอ้ลิงบ้าที่ผมเผชิญหน้าอยู่มันไม่ยอมสนใจอะไรผมเลยคำเตือนภารกิจปราบซุนหงอคง เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีกรุณาทำภารกิจให้สำเร็จหากทำภารกิจไม่สำเร็จผู้ใช้งานจะไม่มีวันได้รับรางวัลภารกิจนี้ตลอดไปบัดซบเอ้ยยังจะมีหน้ามาแจ้งเตือนอีกห่วงทองที่เจ้าแม่กวนอิมให้มาคงจะเป็นของปลอมแน่ๆเหลือเวลายี่สิบห้านาทีไอ้ลิงเวรนี่ก็ด้วยเจ็ดวันที่ผ่านมาข้าพูดดีก็แล้วทำดีก็แล้วย่างเนื้อให้กินเด็ดลูกท้อมาให้แม้กระทั่งปอกเปลือกกล้วยให้กินแต่แกก็ยังไม่ยอมใส่ห่วงนี่แล้วไปกับข้าดีๆสักทีเฮ้ยเน่เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไงกันถ้าข้าใส่ห่วงนี่ก็เท่ากับว่าข้าต้องเชื่อฟังคำสั่งของยูไลน่ะเสข้าไม่มีทางใส่มันเด็ดขาด <laughs> ไหนในนิยายเขียนเอาไว้ว่าหงอคงโดนทับอยู่ใต้ภูเขามันเจ็บปวดจวนตายถึงกับร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสารไม่ใช่หรือไงวะข้าละไม่เข้าใจเลยทำไมเจ้าต้องเอาข้าไปด้วยทั้งๆที่วิชาของเจ้ามันสูงกว่าข้าซะอีกคิดว่าข้าอยากเอาแกมาเป็นพวกนักหรือไงฟะ ก็ต้องเป็นเพราะระบบมันสั่งมาน่ะสิโลกบ้าๆนี่มันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดได้ทุกวี่ทุกวันช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ผมเองก็คิดได้แล้วถ้าขัดขืนไม่ได้ก็ต้องสนุกไปกับมันสิ จะหมดเวลาแล้วไม่ได้การละถ้ายังไม่ได้ตัวซุนหงอคงมาอยู่ฝั่งข้าข้าคงอยู่รอดได้ไม่เกินสามวันแน่ๆข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าลิงบ้าเจ้าจะยอมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับข้าดีๆหรือไม่ไม่ไปมีอะไรปะการเดินทางครั้งนี้เจ้าจะอยากหรือไม่อยากเจ้าก็ต้องไปกับข้าฮึมแค่นี้ก็ สัตว์ของพายุไลมังกรผนึก วันนี้ ต่อให้ยูไลมาห้ามข้าด้วยตนเอง ไอ้ลิงบ้านี่ก็ต้องไปกับข้าโอ้วิธียั่วโมโหของข้านี่ได้ผลดีเหมือนกันนะผู้ขัดขืนตายแกตั้งหากที่ต้องตายอามิตาพุทธปลดผนึกลิงสำเร็จความสามารถระดับเต็มหมดเวลาการทดลองใช้ต่อจากนี้หวังว่าผู้ใช้งานจะสามารถเพิ่มระดับไปให้ถึงระดับเต็มได้ด้วยตัวเองนะขอให้โชคดีจุ๊บจุ๊บอะไรคือทดลองใช้งานฟะไอ้ระบบแหงซวยหลอกข้าอีกแล้วหรือไงเนี่ยเฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะบอกเลยว่ามีระยะเวลาจำกัดบอกไปแล้วแต่ผู้ใช้งานไม่ตั้งใจดูเองบัดซบเอ้ยถึงแม้ว่าข้าจะกลับมาฟื้นฟูได้นิดเดียวแต่อย่างน้อยฮะเกิดอะไรขึ้นไอ้ลิงบ้านี่มันจะทำอะไรอีกอ๋อ แกหลอกข้าก็เหมือนที่ยูไลหลอกข้าไงใช่ไหมล่ะถ้าไม่ใช่เพราะมันใช้แผนหลอกข้าข้าจะโดนผนึกถึงห้าร้อยปีได้ยังไงห้าร้อยปีเต็มเต็มห้าร้อยปีเชียวนะโว้ยเออไอ้ลิงบ้านี่มันกำลังโกรธยูไลอยู่เออนี่ข้าจะ game over แล้วเหรอ ภารกิจปราบซุนหงอคงเหลือเวลาสิบนาที เอาเลือดของแกมาสังเวยให้ข้าซะดีๆเดี๋ยวก่อนลิงบ้านี่แกคิดว่าถ้ายูไลไม่ใช้แผนหลอกแกแกจะชนะยูไลได้เหรอเฮ้ย คำถามนี้มันมีคำตอบอื่นด้วยหรือไงแต่เท่าที่ข้ารู้การต่อสู้ระหว่างแกกับยูไลอย่างมากก็มีโอกาสแค่สี่ต่อหกแกสี่ส่วนยูไลหก แกว่าไงนะก็หมายความว่าสุดท้ายแกก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดียังไงเล่าจะให้ข้าพูดอีกกี่รอบคำตอบก็เหมือนเดิมหน่อยไอ้หัวเหม่งนี่วอนซะแล้วห้าร้อยปีที่ผ่านมาพลังของยูไลกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วแกล่ะพลังของแกอ่อนกว่าเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วอีกถึงตอนนั้นยูไลจะไม่ใช้แผนจุดจบของแกก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดีถ้าอยากแก้แค้นล่ะก็มาอยู่กับข้าซะว่าไงนะเจ้าหัวเหม่งก็ข้ามีแค้นกับพวกมันเหมือนกับเจ้ายังไงเล่าไอ้ลิงบื้อแม้ว่าข้าจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกตามคำสั่งของท่านกวนอิมแต่ว่าข้าเองก็มีแผนของข้าเช่นกันที่เจ้าพูดหมายความว่าอย่างไร แล้วทำไมพลังของเจ้าพระนี่ถึงอ่อนลงกว่าก่อนหน้าข้าสัมผัสถึงไอพลังไม่ได้เลยแต่ดูจากความสามารถของมันก่อนหน้านี้แล้วเจ้านี่มันเก่งกว่าข้าซะอีกหรือว่าเจ้าพระบ้านี่มีวิชาลับอยู่กันแน่เน่เจ้าลิงเจ้ากำลังคงสงสัยสินะว่าข้าใช้วิชาลับอะไรอยู่เอาอย่างนี้ถ้าเจ้ายอมไปกับข้าล่ะก็ข้าจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาทั้งหมดให้แก่เจ้าแค่ข้าเพิ่มเลเวลร้านค้าระบบก็จะเปิดแล้วก็จะมีวิชาให้เลือกซื้อเยอะแยะเลยข้าจะให้เจ้าลิงนี่รู้ไม่ได้ว่าข้ายังกากถ้าเจ้าไม่อยากมากับข้าข้าก็จะไม่บังคับเจ้าหรอกนะเจ้าลิงแต่ข้าขอเตือนถ้าเจ้าโดนภูเขานี่ผนึกอีกคงไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าออกมาได้อีกแล้วล่ะ ถ้าเจ้าฆ่ายูไลแก้แค้นได้สำเร็จ แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อหงอคงภารกิจของข้ามันไม่จบแค่นั้นหรอกภารกิจปราบซุนหงอคงเหลือเวลาห้าวิสุดท้ายยินดีด้วยภารกิจปราบซุนหงอคงสำเร็จฟังข้าให้ดีหวังว่าสิ่งที่เจ้าพูดมาในวันนี้จะเป็นความจริงทั้งหมดเจ้าคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปเตรียมเสื้อผ้าสะอาดมาให้ข้าหนึ่งชุด ผ้าโพกหัวด้วยเพราะใส่ห่วงนี่แล้วมันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าเลยข้าจะหาวิธีฟื้นฟูพลังกลับมาให้ไวที่สุด เพราะงั้นทนอยู่กับเจ้าพระนี่ไปก่อนรอจานด้วยเซซุนหงอคงในที่สุดพระถังซัมจั๋งก็ได้ลูกศิษย์คนแรกซุนหงอคงมาร่วมเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกณเขาผู่ถัวเจ้าแม่กวนอิมท่านกวนอิมพระถังซัมจั๋งปลดผนึกซุนหงอคงได้สำเร็จแล้วฝีมือไม่เลวสมกับเป็นชาติที่สิบของจินฉานแถมเจ้านั่นยังพูดด้วยนะว่า เขาจะช่วยซุนหงอคงแก้แค้นพระอยู่ไลว่าไงนะ ท่านกวนอิมพระถังซัมจั๋งมันโอหังขนาดนี้ให้ข้าไปจัดการมันเลยไหมงั้นเจ้าก็ระวังตัวด้วยข้าจะทำให้สุดฝีมือเลยถังซัมจั๋งจงแสดงให้ข้าเห็นทีเถิดว่าเจ้า จะทำได้สักแค่ไหนกันเชียวตัดกลับมาที่พระถังซัมจั๋ง เฮ้ออย่ามาดูถูกพวกข้านะเฟ้ยวิชาเผาขนขาวายรอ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 เหล่าปีศาจที่แสนโง่เขลา จงมาเป็นค่าประสบการณ์แก่ข้าเถอะเป้งปังค่าประสบการณ์เพียงพอต่อการเพิ่มระดับแล้วอัปเกรดสำเร็จเฮ้ยระดับของเจ้าหมอนั่นเพิ่มขึ้นสูงอีกแล้วผ่านไปเพียงแค่สามวันพลังของพระถังซัมจั๋งเพิ่มขึ้นมาสามระดับบนโลกนี้มีวิชาที่สามารถไต่ระดับได้เร็วถึงเพียงนี้เชียวเหรอไอ้พระนี่มันเมนูของวันนี้ไก่นึ่งผัดเผ็ดกระต่ายหนูอบนี่หงอคงวันนี้อาจารย์จะโชว์ฝีมือทำอาหารให้เจ้าดูไอ้โลนนี่มันไม่ใช่แค่ฆ่าปีศาจเพื่อเพิ่มระดับเท่านั้นแถมมันยังเอาปีศาจที่มันฆ่ามากินด้วย ทำไมยูไลถึงได้เลือกคนแบบนี้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกันนะวัตถุดิบชั้นสูงต้องปรุงด้วยวิธีพื้นบ้านเท่านั้นชวบอย่าเพิ่งรีบสิหงอคง ปับโป้ยกายเหรอหงอคงช่วยควบคุมสิทธิ์น้องของเจ้าหน่อยก็แค่หมูตัวหนึ่งทำไมเจ้าไม่ลงมือเองเล่าก็เพราะว่าเจ้าหมูนั่นคือโป้ยก่ายยังไงเล่าเฮ้ยไอหัวเหม่งนี่เจ้าตั้งชื่อให้หมูด้วยเหรอเฮ้ยยุ่งยากซะจริงเอานี่ไปซะเออโป้ยก่ายเจ้าเพิ่งได้เปิดตัวเองแท้ๆแล้วก็โดนศิษย์พี่ของเจ้าตีตายซะงั้นเจ้าตายได้น่าอนาถมากเออทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของของของอาจารย์อย่างข้า ใครเป็นศิษย์พี่ของมันฟะก็แค่หมูป่าที่จิตสำนึกยังไม่ตื่นตัวหนึ่งมันมีสิทธิ์แม้แต่ขัดรองเท้าให้ข้าซะด้วยซ้ำอุ๊บจิตสำนึกยังไม่ตื่นละผิดบทซะแล้วโป๊ยก่ายยังไม่ได้เปิดตัวฉากนี้นี่หว่าเฮ้อเขินชะมัดอะแฮมหงอคงเจ้าเคยได้ยินพลังที่มีชื่อว่าการหยั่งรู้ไหมข้าน่ะเห็นแล้วอนาคตเจ้าจะมีศิษย์น้องสองตัวตัวหนึ่งเป็นหมูและอีกตัวหนึ่งเป็นปลาข้าไม่อยากรู้อนาคตในเจ้าสัญญาว่าจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาลับให้ข้าไงจุ๋ย ก็บอกแล้วไงว่าข้าเสียหายหนักมากตอนที่เปิดผนึกให้เจ้าข้าจะต้องฟื้นฟูให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถถ่ายทอดวิชาให้กับเจ้าได้รอก่อนนะ <laughs> เฮ้ยนั่นใครอามิตาพุทธ มีดวงดาวเจ็ดดวงอยู่บนศีรษะแบบนี้ท่านคงจะเป็นพระถังซัมจั๋งสินะฮึมฮึมฮึมสนุกกันละทีนี้เอาล่ะขอจบเอาไว้เพียงแค่สี่ตอนก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดี